ใจใจใจ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่กำลังติดตามและที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าดีๆมานำเสนอพี่นำเสนอน้องพี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะครับเป็นถือว่าเป็น รุ่นใหญ่รุ่นหนึ่งกันแล้วกันนะครับกับคูโบต้า M5000 นะครับตัวนี้ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ อันนี้ขายตามสภาพนะครับก็คือ ได้อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์กับเซมี่ดันหน้า ผานหลังนะครับผานหลัง แล้วก็ เข้ามาตามสภาพนะครับ ก็ขับได้ขี่ได้ นะครับ แต่ว่ากสิมีบางส่วนที่ว่าลูกค้าต้องเอาไปเช็คเอง แล้วก็จะมีบางส่วนที่ว่า ร้านปรับปรุงและแก้ไขให้นะครับตัวนี้ ราคานะครับ ราคาบ่แรงครับ ตกใจเลยละ190,000 บาทนะครับ190,000 บาทนะครับ ส่งฟรีระยะทาง 300 กิโลนะครับ กับคันนี้ M5000 ครับ คันที่2นะครับก็จะเป็น รถไถ รุ่นจิ๋วนะครับ ตัวนี้เป็น GL 4 Win นะครับ ตัวนี้น่าจะ 34น่าจะ34บ่สั่นกับที่32นะครับ อันนี้ 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลัง เป็นเกียร์ shuttle นะครับ สามารถ ถอยหลังเดินหน้าโดยไม่ต้องหยุดรถได้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ด้านหน้า ผานพวนนะครับ ตัวนี้เอาไป 70,000 บาทนะครับ ขับได้ขี่ได้นะครับ ขับได้ขี่ได้นะครับ คันนี้ก็ตามสภาพนะครับ คันนี้มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าทางร้านเราจัดโปรโมชั่นส่งฟรี 100,000 ขึ้นไปนะครับ สำหรับคันนี้ ครับถัดมาก็จะเป็นรถเกี่ยวฮะ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 95 GM รุ่นพิเศษหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็นแท็กเล็กครับ นี่ นะครับเฉพาะแท็กเหล็กนี่ทำมาเนี่ย เกือบ200,000 up นะฮะนี่ตัวนี้ คันนี้พร้อมใช้งานเลย อยู่ที่ 250,000 บาทจะส่งฟรี 300 กิโลเมตรเหมือนกันนะฮะคันนี้ถือว่าพร้อมมากสดมากนะฮะ ลูก roller เช็คให้แล้วก็ใบมันบินใบมันหนังเขาจัดให้ เต็มนะฮะ ตัวนี้พร้อมใช้งาน สายพาน เปลี่ยนในไม้เบิร์ดทูเซนนะครับเช็คเปลี่ยนในไม้เบิร์ดทูเซนนะครับหรือว่าท่านใดอยากให้เพชรสี built-in เพิ่มเติมโทรมาหลังไมค์ครับที่เบอร์โทร 080 383 9789 แล้วก็ 084 048 3799 นะฮะเอาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ต้องไปเช็คระบบเลี้ยวเองนะครับ แต่ว่าสตาร์ท เดินหน้าถอยหลังได้ เกี่ยวได้ แต่ว่าแค่ว่าเลี้ยวบ่ได้นะครับต้องไปเช็คปั๊มเอานะครับตัวนี้ อันนี้เอาไป 80,000 บาทนะครับตัวนี้ 80,000 บาท ขับได้ เกี่ยวได้แต่ว่าเลี้ยวบ่ได้ครับต้องเอาไปเช็คเองนะครับ ครับผมสำหรับพี่น้อง FC ทั้งบ้านนะครับสนใจว่าสิเป็นรถเกี่ยวรถแมคโคร หรือว่ารถดำรถไถรถอีหยังทำการเกษตรที่อยากมาแลกเปลี่ยนจีเทิร์นนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจที่จะซื้อไปใส่สอยเองนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วสุดท้ายท้ายคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมร้าน TS Tractor การเกษตรยนต์สาขา 2 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ